ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอกันแบบคู่เลย
ใช
ใช่แล้ว
่ค่ะ
กับงาน Praew Charity เนาะเป็นไงบ้างคะกับการร่วมงานปีนี้
ใช่ค่ะ โหยินดีมากเลยค่ะที่แบบเขาเชิญมาร่วมงานค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกของพวกหนูสองคน
ใช่
อืม
ที่ได้ร่วมงานกับ Praew Charity
ดีใจที่ได้มาทำบุญเนาะกับ Praew Charity ค่ะปีนี้
ใช่ค่ะ ปีหน้าขอมาอีกนะคะ
เออ
ใช่ปีนี้ปีแรกปีนี้ปีแรกเลย
ปีนี้ปีแรก
แสดงว่าปกติเราสองคนเป็นสายบุญ
เออชอบ
อยู่แล้ว
ใช่ชอบทำบุญชอบไหว้พระสายมูนิด
เราชอบทำบุญ
อ่
หน่อยอะไรอย่าง
ใช
า
เงี้ย่ค่ะใช่
ไปทำบุญด้วยกันบ่อยไหมคะ
มีบ้างมีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
มีบ้างมีบ้าง
อย่างงานปีนี้เนาะถือว่าครบรอบ ด้วย
ใช่
16 ปี
ครบรอบ 46 ปี
ค่ะใช่ใช่
เออ อวยพรให้แพรวหน่อยละกัน
ค่ะก็ขอให้แพรวนะคะอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยแล้วก็เป็นสื่อที่ผลิตคอนเทนต์ดีๆไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะ50 100ปีไปเลย
ใช่ เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ขอให้แพรวนะคะเป็นสื่อที่ดีอย่างนี้ของคนไทยไปนานๆเลยค่ะ100 ปีไปเลย
ค่ะ
อืมอ่ะเชิญชวนแฟนๆเนาะมีงานถึงวันพรุ่งนี้
อ๋อใช่ค่ะงาน Praew Charity นะคะ2025 ก็มีถึงวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนสามารถมาร่วมงานกันได้นะคะแล้วก็ร่วมบริจาคกันได้นะคะทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือจะเข้า
ใช่ค่ะ
UNICEF เลยใช่ไหมคะแล้วก็สภากาชาดไทยด้วยเนาะใช่ค่ะก็มาทำบุญกันเยอะๆนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมจากศิลปินหลายๆท่านเลยรวมถึงเราสองคนด้วยนะคะก็ยังไง่ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช
อืมอ่ะวันนี้เราสองคนเอาอะไรมาเตรียมอะไรมาโชว์คะ
วันนี้ก็มีมาโชว์
ร้องเพลง
ร้องเพลงหนึ่งเพลงค่ะก็เดี๋ยวรอชมว่าจะเป็นเพลงอะไร
ใช่ ใช
อืม่
ค่ะ
วันนี้มาออกงานสองคนแล้วไม่ต้องไปแอบเซอร์ไพรส์กันแล้วเนาะ
อ่า
ค่ะวันนี้เป็นงานคู่ค่ะ
วันนี้เป็นงานคู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมดูแปลกๆคะ
เออ
ไม่มีอะไรค่ะ
เออนะยังไงคะไหนขอย้อน moment วันนั้นหน่อยได้ไหมคะที่ไปเซอร์ไพรส์
ค่ะ อ๋อว่าหนูแค่ไปทำธุระแถวนั้นหนูก็เลย
ก็เลยผ่านมา
ใช่พอดีจะไปธนาคารก็เลยแวะไปหาดูซะหน่อยมีเห็นมีงานข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืมยังไงคะกับงานเดินแบบเราวันนั้นแล้วมีพี่เขามา
เป็น
อืม
ถามดีกว่าเป็นไงคะ
โอ้โหสวยมากค่ะไหนโพสสิคะ โอ้อ่า
อาจจะยัง
<laughs> โพสสวยมากเดินสวยมากเป็นพี่นางแบบท่านหนึ่งเลยค่ะ
ก็ดีค่ะกำลังใจดีเลยล่ะ
ค่
อืม
ใช่แบบว่าอยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์หันไปก็สบตา
ะ ใช่ ใช่
ปกติพี่เขาเซอร์ไพรส์บ่อยไหมคะ
ไม่เคย
ไม่ค่อยเป็นแบบโอแล้วแต่โอกาสเป็นโอกาสพิเศษวันเกิดอะไร
ค่ะ
อ่า
เงี้ยมากกว่า
อันนี้ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์นี่ก็รู้นี่
ใช่ใช่ก็รู้แหละ
อืมก็รู
อ่า
ก็รู้้
อ่ารู้ว่าจะมาให้กำลังใจเนาะ
รู้รู้รู้เพราะว่าโทรไปถามพี่ผู้จัดการ
อืม
เราอยู่ด้วยกันตลอดช้อปปิ้งด้วยกัน
เออใช่
อ่า
ก็เลยรู้
ใช่ค่ะ
โอเค พูดถึงวันนี้เนาะเพิ่งขายบัตร fan day ที่เวียดนามไป
อู้ใช่ค่ะ
ใช่ ตอนนี้เลยยังเปิดอยู่
ขายเป็น หมดไหมคะ
ยัง
เพิ่งเปิดปะคะ
เพิ่งเปิดเพิ่ง
เหมือนแต่ได้
เพิ่งเปิดขาย
เปิด
ข่าวว่าหมดแล้วนะคะ
หมดแล้วเหรอคะ
จริงเหรอหนูได้ข่าวว่าหมดแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าข่าวอันนั้นอาจจะ
เออ
อาจจะ
ยังไม่ได้กรองแต่
อ่าอ่าไม่ได้อัปเดต
ก็หวังว่าจะหมดแล้วใช่ค่ะ
อ่าเป็นไงเป็นไง
โอ้ก็ทุกคนฝาก ถ้ายังไม่หมดละกันฝากทุกคนไป
ถ้ายังไม่หมด
ถ้าใครอยากจะมาเจอพวกเราที่เวียดนามนะคะก็ไปกดกันได้นะคะ
ค่ะ ใช่
ถ้ายังเหลืออยู่
ใช่คราวนี้แหละจะได้ไปร้องซีติงที่เวียดนามจริง
จริงไหม
ใช่
จริงปะ
ในร้องไง
เออ
นะ
ซีติงเนี่ยใช่เดี๋ยวฝึกซ้อมเต้นก่อนติ้งตังติงติงติ้งตังตังตัง
ติงติงติงปะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เร็วนี้ก็จะมีแฟนมีต ในเดือนนี้ฮ่องกง
ที่ อ๋อใช่ค่ะเร็วๆนี้สิ้นเดือนนี้จะมีแฟนมีตที่ฮ่องก่งค่ะ
ใช
ใครที่มีบัตรแล้วก็ไปเจอกันได้
เจอกัน
เออความพิเศษของแต่ละประเทศล่ะคะเป็นไง
ค่ะ โอ้คือจริงๆก็ แต่ละประเทศเลยอยากจะ เอาแบบ culture ของประเทศนั้นมาอยู่ในกิจกรรมเนาะอย่างที่ไปล่าสุดก็เป็นสิงคโปร์ก็จะแบบมีการแบบเอาอาหารของเขามาแบบอยู่ในกิจกรรมของพวกเราอะไรเงี้ย
อืม
อืม
หวังว่า
ในงาน
ทุกๆประเทศก็อยากจะมีอะไรพิเศษพิเศษอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่เป็นชุดอาจจะเป็นอะไร
เออถ้าเวียดนามอาจจะแบบอุ๊ยแต่งตัวหรือเปล่า
สาว
อาจ
เออ
เวียดหรือเปล่
รอเลย
จะสาว
า
นะรอเลยนะ
เวียด ได้เลยค่ะได้เลย
ได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนาะไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ไหนก็มีแฟนๆคอย support เราตลอดเวลาเลยฝากถึงแฟนๆหน่อยละกัน
อืม
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่สนับสนุนพวกเราทั้งสองคนทั้งแบบจากทางบ้านแล้วก็มาร่วมเจอพวกเราในทุกๆงานนะคะ
ค่ะ
ก็ดีใจสำหรับหนูแฟนคลับคือเหมือนเพื่อนแท้
เออ
เป็นเพื่อนแท้สนิทสนิทสุดๆแฟนคลับเหมือนเพื่อนแท้ที่แบบว่า
<laughs> คือสนิทกันเกินไปไหม อืมค่ะ
support กัน
ใช่
เสมอ
ค่ะก็ขอบคุณที่มาหาทุกๆงานเลยค่ะแบบตามสนับสนุนให้พวกเราทุกๆงานแบบทั้งในโซเชียลแล้วก็แบบตรงหน้างานทุกคนแบบน่ารักมากๆขอบคุณ
ใช่
ที่แบบ support พวกเรานะคะแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะคะใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะขออัปเดตผลงานกันทั้งกันหน่อยค่ะทั้งสองคนเลย
ค่ะ ค่ะ ได้เลยผลงานน้องวันนี้มีอะไรคะตอนนี้
ผลงานตอนนี้นะคะก็มีถ่ายเรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์อยู่
อ่าใช่ใช่
ใช่ ก็ on air เร็วนี้ไม่ on ยังไม่ on air
อ่ะ
อาจจะแบบว่า ในปีนี้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
อ๋อตอนนี้ก็คือครึ่งเรื่องหรือยังคะ
ตอนนี้ก็
สัมภาษณ์กัน
ถ่ายทำอยู่
อัปเดตให้ตัวเองด้วยเพราะหนูก็ไม่รู้อ๋อตอนนี้
ถ่ายทำอยู่
อ๋อถ่ายทำอยู่
ไม่รู้ว่าถึงหรือยัง
อ่าโอเค
ใช่ก็น่าจะประมาณ10กว่าคิว 10คิวประมาณนี้ค่ะ
โอเค ได้เลย
กลางกลาง
อืมโอเคฝาก
กลางกลางๆใช่
ถ้าอยากรู้อาจจะต้องแวะเข้ากองไป
น้องพลับด้วย แวะเข้ากองนี้สามารถไปได้เลยเหรอคะ
นิดนึง
เออ
ถ้า
อ่ะอาจจะได้นะ
ถ้าว่างก็ไม่แน่อาจจะเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างงี้
อ่
เอ
อ๋ออ่าเราต้องลองค่ะ
า
ต้องรอ
อว่าง
ต้องรอดู
ดูต้องรอดูค่ะ
ตลอดเออ
อ่ะยังไงคะอ่ะพี่มี่มีผลงานอะไร
ค่ะก็ของมี่ก็มีเรื่องซีรีส์เรื่อง Mouse ค่ะของ 2CJ นะคะตอนนี้ on air แล้ว EP ที่ 8 แล้วค่ะก็สามารถดูได้ชมฟรีนะคะที่
เป็นใครเป็นใครพิชา
ช่วยดีใช่ในเรื่องเป็นพีชาค่ะน้องพีช
นี่
อ่าแสดงว่าดู
าค่ะ
ซีรีส์
ดูนะคะในติ๊ก
เออ
ใน
ละครสั้นเหรอคะ
TikTok <laughs> เป็นสมาธิสั้นนิดนึง
<laughs> อ๋อ อ๋อ
เลยต้องดู
เห็นผ่านๆ
ใช
โอ่เคค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีถ่าย Friendship Forever อยู่ค่ะใกล้ใกล้แล้วค่ะใกล้ที่สุดแล้วเดือนเนี้ยจบแล้วเอ้ยไม่เดือนหน้าค่ะเดือนหน้าจบแล้วแต่เดี๋ยวเดือนนี้ก็มีเดินสายโปรโมทเบาๆ
ใกล้เสร็จยังคะ อ่า อืม อ่า ได้
แล้ว
ผลงานคู่ล่ะคะผลงาน
ค่ะ
อุ้ยผลงานคู่แล้วคะวันนี้
ผลงานคู่ก็ต้องรอติดตามเนอะเพราะว่าใช่
ใช่ค่ะ To be continue นะคะ
to be continue
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็มีแฟนมีตแหละค่ะใครที่แบบ
ใช่ตอนนี้เป็นแฟนมีตแล้วก็อีเวนต์ต่าง
แฟนมีต ใช่สามารถมาเจอพวกเราได้นะคะ
ๆใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ